สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแม่ปลาวาฬชาวนาพันล้านจากจังหวัดยโสธรอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เป็นประจำถ้าเป็นไปได้แม่ปลาวาฬก็อยากจะมาเจอทุกคนนะคะ เป็นประจำทุกวันเลย อ่ะวันนี้ก็เช่นเช่นเคยค่ะ มีลูกค้าโทรมาหาแม่ปลาวาฬเนาะไลน์มาไลน์มาถ่ายรูปมาให้ด้วยว่า เออในในข้าวที่เขาซาวน้ำไปอ่ะ อ่ะเขาได้ข้าวจากกลุ่มแม่ปลาวาฬไปเนาะเขาไปซาวน้ำมันจะมีมันจะมีดอกหญ้านะคะเมล็ดหญ้าเนี่ยลอยขึ้นมาด้วยอ่าเม็ดเม็ดมันจะแบนๆเนาะทุกคนมันจะแบนๆอ่ะแบนๆแบบนี้จ้ะเนี่ย จะแบนๆแบบเนี้ยอืม แบนๆแบบนี้อ่าเนี่ย จะเห็นไหมแบนๆแบบนี้มันจะลอยขึ้นมาซึ่งแม่ปานก็ว่าโอ้ มันมันไม่เป็นไรหรอกมันไม่เป็นมันไม่เป็นอะไรมันไม่เป็นอันตรายหรอกเพราะว่ามันลอยอยู่เออ เรื่องทำไมทำไมถึงมีแบบนี้ล่ะเขาก็กลัวนะทำไมถึงมีแบบนี้ล่ะ แม่ปานก็เลยบอกว่าโอ้มันมันเป็นธรรมดาของการ ของการทำนาอินทรีย์ซึ่งเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะเราไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าในการไปกำจัดวัชพืชและเวลาเราเกี่ยวเนี่ย เอ่อบางแปลงเราก็จ้างรถเกี่ยวข้าวลงไปเกี่ยวเนาะมันก็จะมีเมล็ดหญ้านี่ติดมาด้วยถึงแม้ว่าเราจะไปสีมาแล้วนะเครื่องเครื่องที่คัดแยกแยกแกลบแยกเม็ดหญ้ามันก็ไม่ได้เป่า พัดลมอ่ะในโรงสีเรามันก็ไม่ได้เป่าออกหมดนะอืมถึงแม้ว่าเราจะมีแผนกที่คัดแยกสิ่งเจือปนแล้วมันก็ยังมีหลงเหลือไปบ้างเนื่องจากว่าเครื่องจักรในกลุ่มเราเรายังไม่ได้มีเครื่องที่จะยิงสิ่งเจือปนออกจากข้าวนะคะทุกคนเนี่ย อ่าอย่างในกระมังนี้ใช่ไหมเวลามาเนี่ยมาจากยโสธรนะมาเป็นกระสอบเนี่ยอย่างหลังมาประวานเนี่ยกระสอบละยี่สิบห้ากิโลเนี่ยอืม มากระสอบละยี่สิบห้ากิโลก่อนที่แม่ประวานจะแพ็คเป็นถุงสุญญากาศแบบขนาดหนึ่งกิโลนะคะแพ็คแบบนี้นะคะทุกคน อืมเนี่ยกว่าจะแบบแพ็คเป็นเป็นเป็นถุงละหนึ่งกิโลแบบนี้นะคะอ่าแม่วานต้องมาคัดแยกอีกครั้งหนึ่ง ต้องมาคัดแยกอีกครั้งหนึ่งให้มั่นใจว่า สิ่งปลอมปนน่ะจะ น้อยที่สุดให้หลงเหลือน้อยที่สุดเพราะเราใช้แรงงานคนเป็นหลัก ทำไมทำไมเราถึงใช้แรงงานคนเป็นหลักล่ะเพราะว่าเราอยากส่งเสริมอยากสร้างรายได้สร้างอาชีพให้เกิดในชุมชนของเราอืมเราก็จะใช้แรงงานคนในชุมชนของเรามานั่งเก็บกากนะคะมาคัดแยกสิ่งเจือปนซึ่งส่วนใหญ่แรงงานของเราก็จะเป็นแรงงานผู้สูงอายุ อ่าอายุโดยเฉลี่ยก็อยู่ที่หกสิบ หกสิบกว่าปีขึ้นไปละ เออให้เขาได้มีกิจกรรมดีกว่าอยู่เฉยๆถ้าอยู่เฉยๆคนแก่คนเฒ่าก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีไม่มีคุณค่าใช่ไหมเป็นภาระกับลูกหลานแต่ถ้าเขาได้ทำงานแบบเนี้ยมาเก็บข้าวกกบ้างอ่ามามานึ่งข้าวหางอกบ้างอ่ามาคัดแยกสิ่งเจือปนนะ มาแพ็คข้าวซีลข้าวเขาก็จะได้มีกิจกรรมในการทำ เนี่ยอย่างแม่ปานเวลามาแม่ปานก็ต้องมาคัดอีกทีนึงเนี่ยก็จะยังเห็นอยู่ค่ะเนี่ยยังมีอยู่เนี่ยมีทั้งข้าวเปลือกนะคะมีทั้งดอกหญ้านะคะอ่าเปลือกหอยก็มีเปลือกหอยแล้วก็ จะมีก้อนกรวดด้วยค่ะทุกคนบางทีมีก้อนกรวดเล็กๆนะซึ่งซึ่งมันเป็นหินในโรงสีของเราแหละที่มันกร่อนนะนะเออต้องสายตาดีๆสายตาดีๆเลยเนี่ยมามาเกลี่ยมาเกลี่ยออกเนี่ยจากข้าวขาวๆในกะละมังของแม่ประวานเนี่ยเนี่ยแม่ประวานนั่งเก็บทั้งวันแล้วเนี่ยวันเนี้ยเพราะว่าวันจันทร์นี่จะต้องส่งออเดอร์ไงแม่ปาวานก็ต้องมาตรวจอีกรอบหนึ่งอืมเนี่ยอย่างนี้ก็จะเป็นเศษปูนก็มีคือเวลาเขาตากข้าวเขาตากในพื้นปูนซีเมนต์ก็มีเนาะอ่ามันก็จะแบบว่ามันไม่ใช่ว่าจะได้ข้าวเม็ดสวยๆมาเลยนะทุกคนเบื้องหลังของเม็ดข้าวสวยๆที่ทุกคนเห็นอยู่ในห้างน่ะอันนั้นเขาเป็นโรงงานขนาดใหญ่โรงสีขนาดใหญ่แล้วเขาจะมีเครื่องยิงนะยิงสิ่งเจือปนที่ไม่ใช่เม็ดข้าวไปเรียบร้อยแล้วเม็ดข้าวเขาจะสวยกว่าแต่ขณะที่กลุ่มเราเป็นวิสาหกิจชุมชนนะเล็กๆเนี่ยที่เราเราเราพึ่งพาตัวเองเป็นหลักแล้วก็ใช้แรงงานคนในชุมชนเป็นหลักเนาะในการทำถ้าเจอถ้าเจอไปนะคะถ้าเจอเม็ดดอกหญ้าอะไรก็ไม่ต้องตกใจนะทุกคนก็กลุ่มแม่ประวานก็ตั้งใจจะพัฒนาให้มีเครื่องจักรที่ทันสมัยขึ้นนั่นแหละจะได้ไม่มีสิ่งเจือปนเนาะเอออยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะตอนนี้ก็ใช้แรงงานคนถ้าเห็นก็อภัยให้คุณคุณแม่คุณยายด้วยนะคะเพราะว่าสิ่งที่ทุกคนมาทำงานเนี่ยทุกคนก็ตั้งใจทำอยู่แล้วแหละนะให้ให้คิดซะว่านี่มันเป็นมันเป็นเสน่ห์ของโรงสีชุมชนละกันอาจจะไม่ได้ดีแบบว่ามาตรฐานสูงเท่าโรงสีขนาดใหญ่ขนาดนั้นแต่นี่คือการเกื้อกูลกันเนาะเกื้อกูลกันระหว่างชาวนากับผู้บริโภคนี่แหละอืมมองจุดด้อยให้เป็นจุดเด่นละกันจ้ะเพราะว่าเราจะไปหาแบบนี้ในโรงสีใหญ่ก็ไม่มีอยู่แล้วแหละ <laughs> นาวาซานเนาะเออก็ไม่ต้องตกใจนะคะถ้าเห็นดอกหญ้าก็เออมันลอยน้ำขึ้นมาแล้วก็เทเทเททิ้งไปซะอืมแต่ถ้าเป็นก้อนกรวดแม่ปางก็ซีเรียสหน่อยนะคะแม่ปางถึงต้องมาพิถีพิถันในการคัดแยกนะคะเอาล่ะหวังว่าทุกคนที่ได้ข้าวอินทรีย์ตาแค่ดอนไปก็คงจะได้รับข้อมูลขึ้นมาในระดับหนึ่งไม่ใช่ว่าเราไม่เอาใจใส่นะคะเราทำเต็มที่อยู่ค่ะแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้เป็นที่ถูกใจทุกคนนะคะถูกปากถูกใจแล้วดีต่อสุขภาพด้วยเนาะวันนี้แม่ปานก็มาแจ้งให้ฟังนะคะหรือเจอกัน อี พี หน้านะจ้ะสวัสดีค่ะไปเก็บเก็บสิ่งเจือปนต่อกันนะเดี๋ยวไม่ทันออเดอร์จ้ะ